ครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับ SEMI LAB นะครับทางช่อง YouTube เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเป็นการแนะนำนะบอกเล่ากันก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนนะที่เล่นระบบโซลาร์เซลล์นะครับแล้วใช้ สายนะครับเส้นโตๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นระบบ สิบสอง โวลต์นะเหมือนที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะวันนี้ผม ได้จัดหาเจ้าตัวสายซิลิโคนมานะครับ นะเป็นขนาด สาม AWG นะครับก็คือ รุ่นใหญ่เลยนะถ้าเทียบกับนิ้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะถ้าเทียบเป็น square mil นะทางร้านก็บอกว่าอยู่ที่ สามสิบห้า square mil นะครับเป็นสายรุ่นรุ่นใหญ่เลย นะให้ดูก่อนนะครับ สาม AWG นะครับ สายอ่อนโค้งงอได้ง่ายนะครับ นะแต่ว่า สามารถนำมาใช้กับงานแบตเตอรี่ได้นะครับตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนใส่ในระบบโซลาร์เซลล์ที่ผมใช้อยู่เพราะตัวเดิมรู้สึกว่าที่ใช้สายสายเชื่อมนะครับสายไฟฟ้า สายตู้เชื่อมนะครับรู้สึกว่ามันจะหมดสภาพไปแล้วนะ ตัวนี้มีขายในไทยเราแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนเดิมทาง SEMI LAB ไม่ได้จำหน่ายนะครับเพียงแต่ว่าหากท่านไหน นะสนใจยังไงก็สอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ลิงก์ไปก็แล้วกันนะครับนะท่านก็ไปติดต่อซื้อหากันนะตามสะดวกนะครับ แต่หางปลาตัวนี้ไม่ได้ติดมาพร้อมกับสายนะครับหางปลาก็ซื้อมาบัดกรีเนื่องจากว่า คีมย้ำผมไม่มีนะผมจะใช้วิธีการบัดกรีทั้งหมดเลย นะครับในการเข้าหางปลาแต่ถ้าเป็นตัวเล็กก็โอเคมีนะครับมีหางปลาอ่ามีคีมย้ำนะครับ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่จะเปลี่ยนสายแบตเตอรี่นะครับ ก็ลองมองหาดูเจ้าตัวสายซิลิโคนนะครับ